สวัสดีทุกคนนะครับ เอ๊ะ ไม่ต้องงงว่าอันนี้คืออะไร ที่แค่ขี้หู ก็วันนี้นะครับผมจะมาสารภาพว่าผมจะ เลิกทำตัวแบบนี้แล้ว ผมจะกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับทุกคน จะกลับมาทำ YouTube แล้ว เพราะว่า ตอนนี้ ว่างมาก ไม่รู้ว่าจะทำอะไร โคตรว่างเลยเว้ย บอกไว้แค่นี้ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยเด้อนะ ผมก็ได้ทำการคิดดีทำดีแล้วนะครับทุกคน ก็จะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับเกมสองคลิป แล้วก็ถ่ายอย่างนี้หนึ่งคลิป เกี่ยวกับเกมนะครับ จะมาวันอาทิตย์ แล้วก็วันพุธนะครับทุกคน แล้วคลิปอย่างนี้ก็จะมาทุกวันศุกร์นะครับ ก็วันนี้ที่ท่านผู้ชมดูก็คือผมถ่าย วันพฤหัส แต่ผมจะลงวันศุกร์นะ <laughs> เหมือนว่างอะ <laughs> มันกูว่างอะ
ก็ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะ ก็จะกลับมาบ้าๆบอๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ดีกว่านะครับทุกคน ผมจะทำคลิปเกม 1 วัน คลิป แล้วแต่จะทำ 1 วัน แล้วก็คลิปอีคำหรือบ่คำอีก 1 วันนะ ก็เกมก็จะมาวันพุธแล้วกัน แล้วก็ถ่ายอะไรไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ก็วันศุกร์ แล้วก็อีคำบ่คำว่าวันอาทิตย์นะ อย่าลืมมาดูกันนะ เอ้ย ปวดหัว ปวดหัวกับตัวเองมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็มันก็อายอยู่บ้างแหละ แต่ถ่ายไปถ่ายมามันก็คงไม่อายหรอกเนาะ ลงวันอะไรบ้างนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ก็ อีกไม่นานนี้ก็น่าจะมีนะ ไม่พรุ่งนี้ก็ วันอาทิตย์นี้ก็จะมีคำบ่คำนะ ไปดูกันด้วยนะ บาย เจอกัน เจอกันล่ะ แล้วแม่งไม่ปิด โอ้